สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า สวัสดีมือเดียวนะคะ เพราะว่ามือหนึ่งฝรั่งฝั่งโขงถือกล้องเนาะจ้าเนาะ วันนี้ฝรั่งฝั่งโขงขึ้นภูอีกแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ฝรั่งฝั่งโขงขึ้นภูดูๆ เพื่อมาหยังจ้า มาจอบหาผลไม้ เพราะว่ามันหน้าผลไม้ตอนนี้นะจ้า เดี๋ยวมันก็เบิดหน้าผลไม้แล้วจ้า เบิดหน้าผลไม้แล้วเฮาก็จะบ่มีอยู่มีกิน หรือจะบ่ได้มาเดินแบบนี้แล้วเด้อจ้า ต้นไม้ก็จะเป็นต้นไม้แห้ง ต้นไม้เหี่ยว ต้นไม้ตายเบิดแล้วจ้า ช่วงหน้าร้อน ฝรั่งฝั่งโขงก็จะพาขึ้นภู พาเบิ่งผลไม้ หาเก็บผลไม้อยู่ตลอดเนาะจ้าเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้อง ซอยเบิ่งซอยแยงให้ฝรั่งฝั่งโขงแหน่เด้อจ้า ขึ้นแต่ภูเก็บแต่ผลไม้ก็ได้เนาะ ฝากเบิ่งฝากแยงแหน่เด้อจ้าเด้อ อย่าทิ้งอย่าปากันเด้อจ้าเด้อ คอยเบิ่งคอยแยงชีวิตฝรั่งฝั่งโขงด้วยค่ะ มา ขึ้นมาฝรั่งฝั่งโขงเห็นบักเดื่อจ้า ปะ บักเดื่อนำกัน นี่จ้ะ เดื่อฝรั่งนั่นน่ะ เด้ มะเดื่อฝรั่ง ยังบ่ใหญ่จ้ะ เด้ ยังบ่ใหญ่ ยังหน่วยอ่อนๆ หน่วยน้อยๆ อยู่เด้ แต่ว่าดก ดกเด้อจ้ะ ดก นี่ นี่ ดกคักจ้ะ นี่ เต็มซากลากอยู่ หังดก โอ้ หังอันบ่ทันแก่จ้ะ อ่อนอยู่ ต้นน้อยๆ หังงามๆ เด้ มีแต่หมาก นี่ นี่จ้ะ เบิ่งต้นเพิ่นเด้อ ต่ำๆ เด้ นี่ ต้นต่ำๆ นี่ก็เป็นหมากแล้วจ้ะ นี่ เบิ่งหมากเพิ่นเป็นฮอดรากขี้ดิน เบิ่งพี้ พี้น่ะ หมากเพิ่นจ้ะ เบิ่ง ห่างจากดินแค่อันนั้น 2 คืบ ห่างจากดิน 2 คืบจ้ะ เบิ่งอยู่ต่ำนี่บ่มีอีกบ่นี่ นี่ต้นเพิ่น ต้นต่ำๆ หนึ่งกะเขียวเขียวเป็นแท้เป็นว่าพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ มะเดื่อฝรั่งนะคะ เขียวคัก เป็นเต็มต้นเต็มงาเลย เด้ ของฟรีเด้อจ้านี่ เขามาปลูกไว้เบิ่งไว้โชว์นี่แหละจ้ะ ใครอยากก็กินได้ เด้ มันสุกมาใครอยากเอาก็มาเอาจ้ะ นี่ เบิ่งจ้ะ แดด แดดจนเหลื่อมมงมง แดดคักแดดแน่ โอ้ย หมากอันนี้ เขาฮ้องหมากอีหยังเกาะ นัวเซ็ตว่ะ โอ้ย Farang Fang Kong ก็คิดชื่อเพิ่นบ่ออกอีกแล้ว เต็มจากลากอยู่ เพิ่นบ่ทันได้โลนบ่นี่ บ่แก่บ่โลนบ่นี่ นี่ นี่จ้ะ หมากลูกสมองหั่นน่ะ ถั่วหั่นน่ะจ้ะ โอ้ ถั่ววอลนัท เออ วอลนัทนะจ้ะ ลูกวอลนัทเด้อจ้ะเด้อ Farang Fang Kong ก็เสียหัวอยู่ตลอดจ้ะ วอลนัทจ้ะพุ้น อยู่นอกกล้องจั่งเหลียวเห็นหมากเพิ่นจ้ะ อยู่ในกล้องอาจจะบ่ค่อยเห็น แต่ว่าอยู่ข้างนอกนี่หมากซากลากอยู่จ้ะ หมากหลายจ้ะ เบิ่ง Farang Fang Kong ย่างไปย่างมา เห็นละจ้ะ วอลนัทโลนจ้ะ นี่ เพิ่นแก่ละ ทางในเพิ่นน่ะ เป็นแบบนี้จ้ะ อุ้ย เห็นพอดีเลยได้ อันให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งดิ มีลูกเดียวจ้ะ
มันหล่นลูกเดียวใส่นี่
<laughs> หล่นมาลูกเดียว ข้างในเพิ่นก็จะออกจั่งซี้เด้อจ้ะ นี่เด้ เพิ่นก็จะออกแบบนี้ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นเม็ดถั่วน่ะจ้ะ เม็ดสมองนั่นน่ะ นี่
ยังบ่แห้ง
เฮาบ่สามารถกัดกินได้หรือแกะกินได้ เฮาต้องใช้เครื่องหนีบเด้อจ้ะเด้อ บ่ซั้นแข้วสิเหี่ยเบิดเด้อจ้า นี่ วอลนัทนะจ๊ะ นี่นี่นี่ Farang Fang Kong เห็นลูกวอลนัทแก่ เห็นอยู่หั่นละ มันสิบ่เห็นคนจะเข้ามา มือกล้องจำเป็นเด้อจ้ะ <laughs> Farang Fang Kong ได้มือกล้องจำเป็น ซอยเอาลูกวอลนัทจ้ะ อันนี้ยังบ่สุกเนาะ มัน <laughs> ตื่นเบิด หันมาพี้ อย่าให้เห็นคน
อย่าเห็นเขาเขา
เออ หันไป ค่อยๆ แน่ หมุนแฮงหลาย มือกล้องหันหนีคนจ้ะ ถอยหลังจักหน่อยเห็นกูบ่นั่น
เห็น เห็น เห็นอยู่
เห็นก็พอดีละ สิเอาหน่วยนี้นี่เด้ เห็นหน่วยนี้อยู่นี่ ย่างมากับหัวขวัญพวกเขา นี่แหละ หน่วยนี้ก็ หน่วยนี้ก็ นี่พอดีเลย ออกมาข้างนอก นี่ อ๋อ หน่วยนี้ยังเปียกเลย กำลังสุกใหม่
เอาไปตากไว้ให้มันแห้งไปครึ่งมัน
เออ ไปตากมื้อเดียวก็อันนั้นได้แล้วนี่นะ ก็สามารถเพาะกินได้แล้ว Farang Fang Kong ซอยเอาลูกวอลนัทเด้อจ้าเด้อ นี่ นี่กำลังเขียวอยู่นี่ ไป โอ้ย คือบ่ขาดแล้วน่ะ ก็เล่าไปฟาดเลย กำลังเริ่มสุก คนสิเห็น นี่ เห็นปะ นี่จ้า มื้อนี้ได้วอลนัทได้เท่านี้ หาเบิ่งแล้วยังบ่ทันได้แก่ ได้ส่ำนี้จ้ะ ไปต่อเลย เออ เดี๋ยว นี่จ้ะ ขึ้นมามื้อนี้ โอ้ย แอปเปิ้ลน่ะ สุกเบิดแล้วจ้ะ แดงเต็มต้นเลย ซิมเบิ่งก่อนดูเป็นจั่งใด นี่ แดงเต็มต้นเลย
ถือมีดมาว่ะ
ถือมาในกระเป๋า
มันบาดมือคือลูกเด้อ
ห้าม บ่แซ่บว่าแม่นบักสีดาฝาด ต้นนี้ฝาด
เอาบ่เอาดอกแต่
บ่แซ่บ บ่แซ่บต้นนี้ ไปหาต้นแซ่บๆ ไปกิน เบิ่งจ้ะ โลนป้านขี้ดิน พุ้นน่ะ สะออนจ้า ขึ้นมายามใดก็สะออน อดถ่ายบ่ได้คือเก่านั่นล่ะจ้ะ เบิดแล้วเด้อจ้ะนี่ สิร่วงสิโรยเบิดแล้วล่ะ สิร่วงเบิดละ ตัวนี้ก็บ่แซ่บ ไปต่อ ตัวนี้ดูแซ่บบ่ สุกแดงเต็มต้นละ ซิมเบิดทุกต้นนี่ล่ะ ต้นนี้ก็บ่แซ่บ ไปต่อจ้ะ พุ้น แดงจึ่งขึ่งเต็มไปเบิดละพุ้น ซิมลูกนี้ดู เฮ้ย บ่แซ่บคือสวนตรงข้ามวะ สวนนี้บ่แซ่บวะ สวนนี้บ่แซ่บซั่นน่ะ สวนนี้บ่แซ่บ สวนนี้คืออันจืดคือจางแท้ เออ เดี๋ยวเฮาข้ามไปเอาสวนนั่นเนาะ เอาสวนนั่นไปกินส้มจ้ะ สวนนี้บ่แซ่บ เดี๋ยวสิข้ามไปเอาสวนนั่นไปกินส้ม มันงามซื่อๆ มันบ่แซ่บมื้อนี้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ แอปเปิ้ลเด้อเนี่ยจ้ะ ตอนแรกคิดว่าแม่นหมากกันลูกแพร บ่แม่นเด้อจ้ะ แอปเปิ้ล สวนนี้ต้องบ่แซ่บ สวนนี้บ่แซ่บ เดี๋ยวเฮาข้ามไปเอาสวนนั้น สวนนี้บ่แซ่บ หลายคักหลายแน่จ้ะ เบิ่งแอปเปิลโลน บ่มีคนกินนะ คิดเบิ่งพุ่น พุ่นน่ะ โลนเต็มไปเบิดเลย ป๊าด หลายๆ จนบ่มีไผกินไผอยากจ้ะ โอ้ หลายๆ ก็ได้ คันน้อยก็แย่งกันกิน คันหลายเพราะบ่มีผู้ใดกินจ้ะ บรรยากาศดีๆ มาเดินเล่นภูกันจ้า อย่าเพิ่งเบื่อเพิ่งหน่าย Farang Fang Kong เด้อจ้ะ มาย่างเล่นย่างเป็นหมู่ Farang Fang Kong แน่ ย่างหาผลไม้ อากาศดีจ้า จักหน่อยก็ได้อยู่แต่ในบ้านในถ้ำแล้ว บ่ได้ไปไสแล้วจ้ะ เพราะว่ามันหนาว ช่วงนี้ก็ได้ย่างได้ออกแน่ เป็นจังไดนี่ เอ้ย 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 ดึงให้แน่นี่ เอา สิเอาหน่วยแดงๆ นี่มาซิม เอา หล่นเบิด จับ จับ กระโดด กระโดด ใบมันสิขาด
โอ้โห มันให้คนเตี้ย
นี่
ซิมเบิ่ง
เออ ซิมก่อน
ว่ายังบ่แซ่บดอกเบิ่ง
เป็นฝาด
แดงอยู่บ่แซ่บแม่นบ่ เป็นฝาด ฝาดขึ้นๆ หรอ
ฝาด ฝาดหืนๆ ขนาดหน่วยแดงๆ เป็นฝาดๆ หืนๆ บ่แซ่บ เดี๋ยว Farang Fang Kong สิข้ามไปสวนนั่น ไปเอาสวนนั่นไปกิน
นี่เด้เฮ้ย
เออ นี่ล่ะ อันนี้สวนนี้บ่แซ่บจ้ะ
ไปถ่ายเอาเลยค่ะ